ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว ความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา บอกเธอไม่ต้องโทรมองดูนาฬิกาว่าอีกไม่ช้า gotta show บอกเธอไม่ต้องห่วงเจอกันบ้างเวลาว่าผมต้องการจะอยู่ alone ผมแค่อยากจะ see some high ไม่ได้อยากจะเจอว่าใครจะคิดยังไง เธอนี่อย่าเพิ่งคิดไปไกลเพราะว่าอันที่จริงผมไม่ได้คิดอะไรใจเย็นๆนะหนู ที่เราได้กันแค่สองคนอย่าเพิ่งว่าพี่เจ้าชู้แค่รู้คือยังไม่พร้อมลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว กับความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา Let me see your body คืนเรานี้เวลานี้เข้าใจไหมปล่อยไปตาม feel ก็ต้องตามมีนี่คือหน้าที่ของใจ Trust everybody knows me ฉันก็แค่นั้นหาและก็รักกัน OG Ring around วันนั้น you gotta keep it low key You gotta keep it ใจเย็นๆนะหนู เราด้วยกันแค่สองคนอย่าเพิ่งว่าพี่เจ้าชู้แต่รู้คือยังไม่พร้อมลง ไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว กับความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้จะเข้าใจไหมว่าไม่อยากจะปวดหัว กับความรักมากมายวุ่นวายที่เคยผ่านมา ทำให้ใจข้างในมันเริ่มจะชินและชา ครับผม จิบน้ำก่อนดีกว่า ครับผม เมื่อกี้เป็นไงถูกใจไหม มามีถูกใจไหม โอเคมามีถูกใจน้องคนโฟก็ดีใจ ครับผมก็ เมื่อกี้ก็ มีตีลังกาด้วยนะเมื่อกี้อยากอวดมากเลย ฝึกนานมากฝึกนานมากครับ เพลงต่อไปดีกว่า เพลงต่อไป เป็นเพลงที่ อยากร้องให้แม่ครับ ไม่รู้ตอนนี้แม่นั่งอยู่หรือเปล่าเมื่อวานแม่นั่งดูอยู่หรือว่าไปขายของข้างนอก แม่นั่งดูอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่อีกแล้วเหรอ
เอา
โอ้ น่ารักที่สุดพ่ออยู่ไหมอ่ะ พ่อก็อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่โอเคไม่เป็นไร อยู่เหรออยู่เหมือนกันเหรอ ฟอนต์อ่ะฟอนต์อ่ะฟอนต์อยู่ไหม
โอ้ย
ครับ ก็ เพลงนี้ อยากร้องให้แม่ครับ แม่ผมเป็นคนอีสาน เป็น แม่นี่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นพลังบวกให้ผมเสมอครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเครียดอะไรเงี้ยอย่างคอนเสิร์ตเนี่ยผมเครียดมากเลยอะไรเงี้ยว่าแบบว่ากลัวที่ จะโชว์มาไม่ดีแบบว่ากลัวคนดูดูแล้วจะไม่ชอบอะไรเงี้ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับก็นั่นแหละผมเป็นคนที่แบบว่า เจออะไรผมก็จะเครียดง่ายซึ่งมันไม่ดีเลยสำหรับผมครับแม่ผมก็จะคอยบอกว่าอย่าไปเครียดมากมันไม่มีอะไรครับก็แค่มาโชว์แล้วก็ถ้า การประสบความสำเร็จของการโชว์ก็คือแบบว่าแค่ทุกคนมีรอยยิ้มให้ผมแค่นั้นแหละก็แบบว่า ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย ครับก็ อยากขอบคุณแม่ครับที่จริงไม่ใช่แค่แม่คนเดียวอยากขอบคุณครอบครัวผมครับที่เลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็ บางครั้งก็ มีช่วงเวลาที่แบบว่า ค่อนข้างยากนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ นั่นแหละมันก็เป็นแบบว่าบทเรียนที่ทำให้ผมแบบว่าโตขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพลงที่กำลังจะร้องนี่เป็นเพลงแบบว่า มีภาษาอีสานแทรกหน่อยเอาใจแม่
เอ้ย
ก็ แม่น่าจะได้ฟังเพลงนี้หลายรอบแล้วเพราะว่าผมร้องให้แม่ฟังหลายรอบแล้วแบบว่าซ้อมอะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้ ผม อยาก ร้องให้แม่จริงๆครับอยากขอบคุณแม่จริงๆก็ไม่รู้จะทุกคนจะชอบไหมครับก็ อยากให้ ทุกคนลองฟังดูครับ